ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผมน้องโล่นะครับ วันนี้ผมจะพามา ดูวิธีการทำลิงค์ขาว ก็พอดีมีเพื่อนๆหลายคนยังสงสัยเรื่องลิ้งขาวอยู่นะครับว่าเอ๊ะมัน มันทำอะไรได้ มัน มันต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย มาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือผมเอาเศษ เศษลิ้งขาวเนี่ยมันจะใช้อ่ะสามเศษ แต่บางอันน่ะมันเขียนมันเขียนสิบเดี๋ยวนะผมเอาให้ดู อ่าอันนี้นี่ไง มันเขียนว่าผสมสิบชิ้นใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะมันใช้แค่สามเนี่ยเนี่ยผมดึงออกมา เห็นไหม อันนี้นะเนี่ยกดผสมข้างในก็ได้เนี่ยออโต้อัตโนมัติได้เลยเห็นไหม ผสมออกมาเป็นตัวทำลิงก์ขาว วิธีทำลิงก์ขาวก็ง่ายๆครับเราแค่ เราแค่เข้าไปทำในตัวร้านใส่ skill นี่ มันก็จะมีโอกาสตรงนี้เนาะเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาอันนี้โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าอย่างลูกไฟอันนี้ลูกไฟผมทำไว้ ไม่สามารถทำได้แล้วเพราะว่าแตกแล้ว แตกครั้งที่เท่าไหร่สิบสี่ สิบห้าป่ะสิบ สิบสอง สิบสามอ่ะแตกครั้งที่สิบ สิบสี่ ก็คือทำติดแค่สิบสามครั้งอ่ะทีนี้ผมจะมาทำ ตรงนี้ให้ดูนะครับ นี่เราก็กดกดอัพไปได้เลย บึ้งติดอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่สามารถ enchant ทั้งหมด กับ rune skill ที่ใส่ essence บริสุทธิ์ได้ ยกเว้นต่อ อ่ะ ไป บึ้ง ก็จะกลายเป็นลิงก์ขาวหนึ่งช่องถ้าเกิดว่ามันซ้ำที่เดิมมันก็จะเพิ่มตัวเลขอย่างอย่างชิ้นลูกไฟนี้ ทีนี้ก็จะมีคำถามอีกว่าเอ๊ะพอเราทำลิงก์ขาวแล้วมันสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ไหม อันนี้เปลี่ยนสีนี่คือรีใหม่เนาะอันนี้คือเปลี่ยนตำแหน่ง แล้วก็กดไป ป้าบ ก็คือเปลี่ยนตำแหน่งได้เห็นไหมสีขาวก็ยังอยู่แค่เปลี่ยนเปลี่ยนไปแบบเอ่อไปทิศอื่น แค่นั้นเอง เปลี่ยนไป เอ๊ะอ๋อเดี๋ยวนะ ผมต้องให้สีฟ้ามาอยู่ด้านล่างก่อน โอเค ที่เหลือก็คือมันใช้งานได้หมด ทีนี้ ทำลิงก์ขาวแล้วมันได้อะไรเห็นไหม สังเกตเห็นไหมครับว่าช่องสีขาวนี่สามสิบ เลเวลสามสิบ ช่องนี้เป็นลิงก์ขาวแล้ว เพิ่มมาหนึ่งเลเวลเห็นไหมการทำลิงก์ขาวทำให้เลเวลของ อ่า รูนที่มาลิงก์อ่ะเพิ่มขึ้น เห็นไหมอย่างตัวนี้ เลเวลสามสิบห้าอ่ะพอออกอ่ะมาไว้ตรงนี้ข้างล่าง ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้สิ เห็นไหมสามสิบ บวกห้าเป็นสามสิบห้าเห็นไหมนี่คือการทำลิงก์ขาวก็คือทำให้อ่า เลเวล rune ลิงก์อ่ะเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ damage อะไรต่างๆที่เราเอามาลิงก์อ่ะเพิ่มขึ้นอย่างอันเนี้ยผมเอามาลิงก์ก็คือความเร็วก็เพิ่มขึ้นความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น มันก็ประมาณนี้ การทำลิงก์ขาวนะครับก็คือสามารถทำได้ง่ายๆแล้วก็ สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้แต่ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ถ้ากดรีสีไปปุ๊บลิงก์หายเลยผมก็กดให้ดูไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้ากดมันหายแน่นอน เพราะว่ามันคือการสุ่มสีใหม่ ทีนี้ ลิ้งขาวมันก็สามารถมาหาซื้อในตลาดได้เดี๋ยวนะ มันผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขอดูนิดนึง อืมบริสุทธิ์เนาะ Essence บริสุทธิ์ การการ search หา item อ่ะเราสามารถ search คำหน้าคำหลังคำอะไรก็ได้ มันจะขึ้นให้เราหมด อ่าอย่างอันเนี้ยผมผมเลือกโหมด Essence อ่ะ บอ เดี๋ยวดิ ทำไมไม่ขึ้น ผม search ผิดเหรอ เดี๋ยวมันไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ พิมพ์พิมพ์ผิดไงไปเขียนว่าบอเออ บ้าบอ บ้าบออ่ะราคาก็อยู่ประมาณนี้สามร้อย สามร้อยกลางๆสามร้อยสี่สิบห้าสิบเนาะเราสามารถมาซื้อแล้วก็ไปทำได้จนกว่าจะแตก แล้วแตกทำไงแตกก็ทำแค่นั้น สมมติ สมมติอ่าคุณกด ไอ้นี่ไปใช่ไหมเนี่ย กดไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย กดลิงก์ลิงก์ลิงก์ไป เปอร์เซ็นต์มันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณอาจจะกดได้สิบที สมมุตินะคุณกดได้สิบทีก็แล้วกดทีที่สิบเอ็ดแตก ปั้ง เกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่ง เลเวลเลเวลของอ่า ตัวเนี้ย ไอเทมที่เราทำขึ้นมาตัวเนี้ย สามารถอัพเลเวลขึ้นไปได้อีก เนี่ย ตอนนี้ผมเป็นเลเวลสามสิบห้าเห็นไหม คือมันได้จากเสื้อสาม แล้วก็ได้จากการ ที่ทำไอไอรูนลิงค์ขาวอ่ะคือทุกห้าเลเวลอ่ะมัน ห้าเลเวลมันจะอัพได้หนึ่ง อ่ะประมาณห้าได้หนึ่งผมก็อัพไปสองเลเวลก็เลยเป็นสามสิบห้าก็คือได้จากเสื้อสามแล้วก็ได้จากรูนลิงค์อ่ะ อ่าเลเวลมากกว่าสิบอ่ะ เลเวลสิบอ่ะเออรูนลิงค์ขาวเลเวลสิบอ่ะก็เลยอัพได้อีกสองที ก็ช่วยให้เราอัพเลเวลได้แล้วถ้าแตกทำไง ไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลอะไรครับแตกทำใหม่ ก็คือหนึ่งใส่ของเดิม ใส่ของเดิมไว้เนี่ยก็คือตัวนี้ สอง reset ทำใหม่ รีไปเลย ก็คือรีรีไปเลยอ่ะ เออทำใหม่กับไอตัวนี้ เอาไว้กู้คืน เนี่ย Ascent บริสุทธิ์ล้มเหลว ข้อมูลช่องลิงก์ที่มีอยู่จำนวนสูงสุด จะถูกบันทึกไว้ และกู้คืนไปยังข้อมูลเนี่ย ก็คือตัวนี้เอาไว้กู้คืน สมมติผมอยากลองทำใหม่แบบว่าอ่ะผมเตรียมไว้แล้ว สิบห้าผมเตรียมผมเตรียมตัวนี้ไว้สิบห้าอัน ผมจะทำให้มากกว่าเดิม แล้วผมกดไปปัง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 ผมติดหกทีแตก โอ้ของไม่พอแล้ว ผมกดตัวนี้เลย กู้ ไอ้สิบสี่ไอ้สิบสี่รูตรงเนี้ย ผมก็กลับมา แค่นี้ นี่คือการทำลิงก์ขาวแบบง่ายๆ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรซับซ้อน แค่นี้ครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่ยาว แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ